บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครั้งหนึ่งเนี่ยมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยมาหาผมแล้วบอกกับผมว่า ทำไมเวลาที่เขาละหมาดเนี่ยเขาไม่เขารู้สึกเฉยชากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเขารู้สึกเฉยชาต่อการอ่านกุรอานเขารู้สึกเฉยชาต่อการจ่ายซะกาตทั้งๆที่เขาเนี่ยทำตามกระบวนการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สอนเขา ผมก็ได้แนะนำเขาไปด้วยกับคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีนั้นได้สอนเราว่ามินฮุสนินอิสลามีมัรอีตัรกุฮุมาลายะนี ท่านนบีได้สอนเราว่าส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนส่วนที่ดีของของความดีของอิสลามนั้นคือการทิ้งสิ่งที่ไร้สาระ บางครั้งใช่เราละหมาด เราถือศีลอด เราจ่ายซะกาตแต่หัวใจของเราดวงตาของเราหูของเราปากของเราเนี่ยยังพูดที่มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระอยู่มันทำให้ระดับของเราเนี่ยไปไม่ถึงระดับของผู้ศรัทธาไปไม่ถึงระดับของการทำอิบาดะห์และหัวใจเนี่ยรู้สึกชุ่มชื่นในการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปไม่ถึงในการที่จ่ายซะกาตแล้วหัวใจถูกขัดเกลาณที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะเป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความไร้สาระเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่กับชีวิตของเรา ในอัลกุรอานบอกว่าอิซามัรลูบิลลักวิมัรลูกิรอมา ผู้ศรัทธานะฮะเมื่อเดินผ่านสิ่งที่ไร้สาระเขาจะเดินผ่านไปอย่างมีเกียรติยศ นี่คือลักษณะหนึ่งนี่คือ นี่คือเคล็ดลับหนึ่งที่เราจะได้ทำอิบาดะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอนเราวางไว้เป็นแบบอย่างให้กับเราให้อิบาดะห์นั้นมันชุ่มชื้นอยู่ในหัวใจของเราหนึ่งนั่นก็คือการทิ้งสิ่งที่เป็นในเรื่องของการไร้สาระไม่ว่าจะเป็นสายตาของเราคำพูดของเราหูของเราเนี่ยฟังเรื่องไร้สาระเนี่ยทิ้งไปให้หมดเลยและเราก็จะอยู่ในระดับอีกขั้นหนึ่งณที่ความดีของอิสลามครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ